นี่ตาแล้วกล้องดีกล้องเด็ด
เอาร่องจ๋าไปไม้จ้ามาพอ
ย่าตาตอนนี้ก็เหี่ยวกันนี่แล้วเลย
นี่เอาเลย กรอบนะ
โอเคช่วย
ช่วย
นี่ครับลกเนียงลกเนียง
ตอนนี้นะ
กับผมจัดไปเลย
ได้ไปมานี้
แล้วแต่เลยนะ
ใช่แล้ว
นี่แหละ อันนี้ตานี้ผมตามที่ป่ะครับ ซึ่งตานี้20 บาทมันต่างกันเรือ จำนวนเนอะ
ฟักเป็นยาว
อ๋อ
ปลาเกอร์มาโล
เดินลาดกับได้กล้องดีแล้วอันนี้ ลกเนียงลกต่อ กล้าแต่ลกเรียง เอาไว้ทำไรกินกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ได้มาแล้ว ลกเนียง20ลกต่อ30 บาท สุดยอด